ซาชิกิวาราชิความเชื่อเรื่องผีเด็กให้โชคหรือกุมารทองของญี่ปุ่น ตำนานความเชื่อเกี่ยวกับผีเด็กให้โชคหรือกุมารทองไม่ได้มีแต่ที่ประเทศไทยที่ญี่ปุ่นก็มีเรื่องราวทำนองนี้เช่นกันซาชิกิวาราชิตามความเชื่อของญี่ปุ่นส่วนมากมักจะอยู่ในรูปเด็กผู้หญิงที่อายุน้อยๆราวๆ 5-14 ปีอาศัยอยู่ตามห้องของบ้านที่เก่าๆและตามอาคารต่างๆบางครั้งจะวิ่งเล่นจนผู้อาศัยได้ยินเสียงบางครั้งจะออกมาเล่นกับเด็กๆซึ่งผู้ใหญ่จะมองไม่เห็น ซาชิกิวาราชิยังช่วยปกป้องเจ้าของบ้านจากพยันตรายต่างๆรวมไปถึงสิ่งอัปมงคลที่จะย่างกรายเข้ามาภายในบ้านที่ซาชิกิวาราชิอาศัยอยู่เนื่องจากซาชิกิวาราชิจัดว่าเป็นผีประเภทหนึ่งและมีพลังที่น่ากลัวของเทพอารักษ์ซึ่งมีทั้งคุณและโทษ มีเรื่องเล่าว่าหากซาชิกิวาราชิไปอาศัยอยู่ที่บ้านของใครจะนำโชคลาภมหาศาลและความมั่งคั่งมาสู่บ้านหลังนั้นแต่เมื่อใดซาชิกิวาราชิจากบ้านนั้นไปทรัพย์สมบัติและความเจริญรุ่งเรืองที่ซาชิกิวาราชินำมาจะมลายหายไปจนสิ้นและความพินาศจะมาเยือน สมัยก่อนบางครอบครัวที่มีฐานะจึงสร้างห้องเพื่อให้ซาชิกิวาราชิอยู่และทำพิธีขังซาชิกิวาราชิไว้ในห้องนั้นและให้ลูกสาวไปอาศัยอยู่ในห้องนั้นเพื่อเป็นเพื่อนและคอยดูแลจัดหาเครื่องเซ่นให้ซาชิกิวาราชิอย่างในการ์ตูนในตำนานเรื่องล่าอสูรกายที่จะมีหญิงผมขาวที่ชื่อไซยะในเรื่องเป็นคนรับหน้าที่อันนี้ก็จะไปคล้ายกับของทางล้านนาที่จะมีการสร้างหอเลี้ยงผีแล้วก็ให้ลูกสาวคนโตหรือคนเล็กเป็นคนดูแลการที่ซาชิกิวาราชิจะเลือกเข้าบ้านหลังไหนนั้นไม่ทราบแน่ชัดแต่จะชอบเลือกบ้านที่ค่อนข้างเก่ามากกว่าสำหรับบ้านสมัยใหม่ซาชิกิวาราชิอาจจะเลือกเข้าอยู่บ้าง แต่ต้องไม่มีสำนักงานในตัวบ้านเพราะซาชิกิวาราชิไม่ชอบกิจวัตรประจำวันที่ทึกผู้คนพยายามที่จะสร้างห้องไว้ให้สำหรับซาชิกิวาราชิโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามโรงแรมและสำนักงานโดยจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาและของเล่นแต่ความพยายามดังกล่าวมักสูญเปล่าเพราะเท่าที่ศึกษามาบ้านญี่ปุ่นสมัยใหม่จะมีการออกแบบที่ผิดหลักแต่กลับได้รับความนิยมจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมญี่ปุ่นในยุคปัจจุบันที่จะพบเห็นได้ทั่วไปนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คนญี่ปุ่นไม่คิดจะมีบ้านแม้รัฐบาลญี่ปุ่นจะทำการแจกบ้านแถมเงินเพื่อจูงใจคน การจะให้ซาชิกิวาราชิอยู่กับบ้านใดบ้านหนึ่งนานๆต้องการการดูแลที่เหมาะสมซาชิกิวาราชิไม่ชอบการเอาใจที่มากเกินไปเพราะว่าซาชิกิวาราชิมีนิสัยเหมือนเด็กบางครั้งก็สร้างปัญหาให้ได้เหมือนกันบ้านที่คนในบ้านมักจะทำเสียงดังและทะเลาะมีปากเสียกันบ่อยๆซาชิกิวาราชิจะไม่เหยียบเข้าไป ดังนั้นคนในครอบครัวควรพูดคุยรับฟังเหตุผลของกันและกันอย่าใช้แต่อารมณ์จะเป็นวิธีที่ดีกว่าการแสดงความโกรธและพยายามเอาชนะกันเพราะความโกรธจะขับไล่ซาชิกิวาราชิไปได้เหมือนกัน ส่วนลักษณะบ้านที่ซาชิกิชอบจะเป็นบ้านที่มีอากาศถ่ายเทมีเด็กๆมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ นอกจากซาชิกิวาราชิแล้วยังมีผีเด็กอีกตัวที่เรียกว่าซาชิกิโชจิบ้างก็เรียกคุระราสึและคุระซังใช้เพื่ออ้างถึงเด็กชายซาชิกิที่อาศัยอยู่ในโกดังซึ่งเด็กผู้ชายปรากฏตัวเพื่อบอกเตือนรังร้ายเกี่ยวกับน้ำท่วมมีการกล่าวว่าการเห็นเด็กผิวขาวเป็นลางดีและการเห็นเด็กสีแดงเด็กที่มีลักษณะหน้าแดงสวมชุดสีแดงและถือถังสีแดงอยู่ในมือหนีออกจากบ้านถือเป็นลางร้ายมีการพบเห็นเด็กชายสีแดงในกรณีดังกล่าวซึ่งทั้งครอบครัวถูกวางยาพิษจนเสียชีวิต ครอบครัวที่ร่ำรวยของญี่ปุ่นบางครอบครัวเชื่อว่ามีซาชิกิวาราชิอยู่ในบ้านหลังเก่าของพวกเขาและพวกเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าพวกเขาไม่เชื่อเรื่องซาชิกิวาราชิที่บ้านและแม้แต่บูชาซาชิกิวาราชิทุกวัน ว่ากันว่าซาชิกิวาราชิชอบข้าวอสุกิถั่วแดง พวกเขาจึงถวายข้าวอสุกิให้ซาชิกิทุกวัน โดยมีความเชื่อว่า หากปริมาณข้าวที่ถวายไม่ลดลงแสดงว่าความมั่งคั่งครอบครัวจะลดลง แม้ว่าความเชื่อเรื่องของซาชิกิวาราชิและอินุกามิจะคล้ายกันแต่ตรงกันข้ามกับอินุกามิผู้คนคิดว่าซาชิกิวาราชิเป็นเทพเจ้าผู้ปกป้องพวกเขาเต็มไปด้วยความเคารพต่อซาชิกิและพวกเขาก็หวังว่าซาชิกิจะอยู่ในบ้านของพวกเขาด้วย ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่เมืองนิโตะจะประดิษฐานรูปเด็กๆในบ้านและวางขนมหรือของเล่นญี่ปุ่นไว้บนแท่นบูชาประเพณีนี้ยังคงมาจนถึงทุกวันนี้ ประเพณีการสร้างกระท่อมที่บ้านโดยเฉพาะสำหรับซาชิกิวาราชิโดยหวังว่าจะเก็บโชคบางส่วนไว้เพื่อให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง โทโนะโมโนกาตาริเล่าว่ามีห้องเล็กๆชื่อว่าซาชิกิวาราชิอยู่ในบ้านของเศรษฐีในหมู่บ้านซึจิบุจิ ในสมัยก่อนเมื่อมีงานเลี้ยงที่บ้านจะมีคนมาส่งไปที่หน้าประตูห้องโดยเฉพาะห้องที่จะเรียกซาโต้และรอสักครู่เพื่อเชิญซาชิกิวาราชิ นักวิจัยด้านวรรณกรรมมิอุระยูยุกิเชื่อว่าซาชิกิวาราชิเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ของครอบครัว เมื่อชาวเมืองโกโตในจังหวัดอาโอโมริสร้างบ้านใหม่ พวกเขาจะฝังลูกบอลทองคำไว้ใต้พื้นด้วยความหวังว่าซาชิกิวาราชิจะเล่นกับลูกบอลและนำความสุขมาสู่ครอบครัว จากที่ไปค้นข้อมูลเรื่องราวความเป็นมาของซาชิกิวาราชิส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ตอนกลางของจังหวัดอิวาเตะแต่ยังกระจายอยู่ในจังหวัดอาโอโมริจังหวัดมิยางิจังหวัดอาคิตะและจังหวัดโทโฮคุ ความเป็นมาของซาชิกิวาราชิ ว่ากันว่าในสมัยโชกุนคามาคุระเด็กหญิงตัวเล็กๆและแม่ของเธออาศัยอยู่ในบ้านพังๆในชนบทของจังหวัดอิวาเตะ เนื่องจากพ่อเสียชีวิตและแม่ป่วยหนักชีวิตของแม่และลูกสาวจึงพบความลำบากต้องอาศัยลูกสาวไปเก็บยาบนภูเขาทุกวัน เช้าวันหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆไปเก็บยาตามปกติแต่จู่ๆก็ไม่กลับมาแต่สมุนไพรที่เธอเก็บมายังคงปรากฏอยู่แม่ของเธอถามคนใกล้ๆก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นผู้เป็นแม่จึงตัดสินใจซุ่มดูว่าตะกร้ายามายังไงซึ่งพบว่าเด็กผู้หญิงที่ลักษณะคล้ายลูกสาวของตนเป็นคนเอามาวางผู้เป็นแม่จึงตะโกนเรียกและรีบออกไปเด็กหญิงได้ยินเสียงจึงวิ่งหนีไป ส่วนแม่ก็ไล่ตามไปอย่างใกล้ชิดแต่ตามไม่ทันทั้งสองได้วิ่งไปหาหน้าผาแล้วลูกสาวก็มองแม่ทั้งน้ำตาแล้วกระโดดลงไปในหมอกแล้วหายไป จากนั้นแม่ก็เดินไปข้างหน้าพบว่ามีเพียงตะกร้ายาและรองเท้าคู่หนึ่งของลูกสาวตกอยู่ ปรากฏว่าลูกสาวลื่นตกหน้าผาเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจแต่เธอกลับมาเพราะเธอไม่สามารถละทิ้งความห่วงใยที่มีต่อแม่ได้และเพราะความโชคร้ายที่เธอต้องเผชิญในช่วงชีวิตของเธอเธอจึงไม่อยากให้คนอื่นต้องโชคร้ายเช่นกันเธอจึงกลายเป็นซาชิกิวาราชิและเธอชอบช่วยเหลือคนยากจนเป็นพิเศษ นักชาติพันธุ์วิทยาชาวญี่ปุ่นบางคนถึงกับเชื่อว่าต้นกำเนิดมาจากประเพณีโบราณที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เกี่ยวกับต้นกำเนิดของซาชิกิวาราชินอกจากเวอร์ชันเศร้าที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีเวอร์ชันมืดอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วย คิซันซาซากิเชื่อว่าซาชิกิวาราชิมีความเกี่ยวข้องกับประเพณีการฆ่าโบกปูนในภูมิภาคโทโฮคุของญี่ปุ่น ประเพณีการฆ่าด้วยปูนเกิดขึ้นในยุคเกษตรกรรมตอนต้นของญี่ปุ่น ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และการไม่สามารถปลูกพืชได้เนื่องจากหิมะในฤดูหนาวทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารเรื้อรังพ่อแม่บางคนไม่มีเงินเลี้ยงลูกได้ ดังนั้นเพื่อลดภาระเมื่อทารกเกิดมาจึงทุบทารกจนตายด้วยครกหินที่ใช้ตีข้าวแล้วฝังไว้ใต้พื้นห้องครัวซาซากิกล่าวว่าคนที่ฆ่าเด็กๆอาจจงใจสร้างเรื่องราวของซาชิกิวาราชิขึ้นมาเพื่อปกปิดความจริง แต่เพราะว่าฝนตกหนักแผ่นดินไหวจึงเผยให้เห็นกระดูกเด็กที่ถูกฝังไว้ในห้องครัวทำให้การฆาตกรรมเด็กถูกเปิดโปงซึ่งเรื่องนี้ถูกนำมาโยงเพราะเป็นผีเด็กในบ้านเหมือนกัน แต่ในกรณีนี้คนญี่ปุ่นจะไม่ได้เรียกว่าซาชิกิวาราชิแต่เรียกผีตัวนี้ว่าอุซึสึกิวาราชิ ความเชื่อเรื่องซาชิกิวาราชิในญี่ปุ่นเป็นที่นิยมมากจนมีโรงแรมหรือที่พักมากกว่า 50 แห่งทั่วประเทศที่ทำการตลาดว่าที่โรงแรมมีห้องซาชิกิวาราชิและมีการพบเจอเพื่อให้ผู้คนเข้าไปพักเพื่อจะได้โชคดีได้โชคลาภจากซาชิกิวาราชิกลับไป ถ้าให้วิเคราะห์เรื่องของซาชิกิวาราชินั้นก็มีหลายมุมมองที่แยกเอามาวิเคราะห์ได้เช่นเรื่องคติชนความเชื่อซึ่งกรณีนี้ก็จะไปคล้ายของไทยเรื่องผีบรรพบุรุษส่วนจีนก็จะเป็นตี่จู้และภูตจิ๋วของยุโรปอยู่หลายส่วนที่มีความเชื่อไปทำนองเดียวกันเรื่องภูตที่มีลักษณะเหมือนเด็กอาศัยอยู่ในบ้านและให้โชคกับคนโดยผู้คนมักจะมีการวางอาหารหรือเครื่องเซ่นไว้เพื่อเป็นการตอบแทนหรือแลกเปลี่ยนให้ภูตเหล่านั้น อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องลักษณะที่พักที่ส่งผลให้ผู้คนมีโชคซึ่งจะไปคล้ายกับหลักฮวงจุ้ยและความเชื่อของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ในมงคล 38 ข้อ 4 การอยู่ในถิ่นอันสมควรจะช่วยให้ชีวิตเจริญ ซึ่งในทางปฏิบัติหลายๆคนที่มีปัญหาก็มักจะมีคนแนะนำให้ไปพักผ่อนต่างจังหวัดเพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศเผื่ออะไรๆจะดีขึ้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ